ที่ว่าเมื่อกี้นี่ลุงก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ปกป้องคุ้มครองการงานบริวารญาติมิตรและทรัพย์สินของเนี่ยมาได้นะฮะจะเดินทางไกลๆซ้ายขวา หน้าหลังล่างบน มืดหรือสว่างทุกรอบที่ล้อหมุนทุกก้าวที่เดินจะเป็นทางน้ำบกอากาศก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนั้นไปกลับ เอวังก็มีแต่เอวังก็มีแต่ตอนนี้ สุขเถิดสุขเถิดชาวประชาลุงงอกลุงงอกเกินบ้าและเกินบ้าขออนุญาตมาคุ้มภัยที่ในมุ้งในรั้วทุกๆมุ้งและทุกรั้วทั่วไปทั่วราชอาณาจักรไทย and around the world ดีไหมครับ หลับให้สบายสบายอย่าลืมหายใจนะ หายใจสะดวกสะดวกตื่นขึ้นมาก็มีความแข็งแรงต่อไปโอเค see you tomorrow thank you very big จบข่าวครับผม เมื่อกี้เบอร์เท่าไหร่
ไม่ถึงครับ
เหรอ
เพราะว่าเราย้ายแพลตฟอร์มไงฮะ
ไม่เข้าเป้าอ่ะ
เข้าลุงเข้าครับ
อ๋อมันย้ายไปเข้าใจเข้าใจเข้าใจได้ ดึงเข้าเป้าก็พอได้อยู่เนาะประมาณนั้น <laughs> ดึงเข้าเป้าก็พอได้อยู่ถ้าจะดึง อะไรแค่วันเดียวมันขึ้นมาได้ไงวะนี่ยี่สิบหก สองหมื่นหกมันเรื่องอะไรวะนี่ ฉี่บ่อย โอ้หนักเนาะ
ก็นั่นแหละที่ตอบแค่เมื่อกี้นี่แหละเรื่องเดียวห้องเดียว
เหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลย
เหรอ
คลิปเดียวนะลุงทั้งแถวเลยอะ
ไอ้ฉี่นี่เหรอ
ใช่แสดงว่าผู้หญิงนี่มีปัญหามาก
โอ้โห
หนักมาก
ตายตายตาย
พอมาลุมมาลุมถามอ่ะคุยกันเองบ้างแล้ว คือที่เด็กปั่นเด็กเพราะว่าจะเอายอด เอายอดติดตาม